ที่ห้องสำนักงานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ พลตำรวจตรีสารนัย คงเมือง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เปิดโอกาสให้คณะองค์กรสมาพันธ์สื่อมวลชนเพชรบูรณ์เข้าพบ เนื่องในศุภวาระขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 โดยมี ดร.ศุภชัย คล่องขยัน ประธานสมาพันธ์สื่อมวลชนเพชรบูรณ์ เป็นตัวแทนกล่าวอวยพรปีใหม่ พร้อมมอบกระเช้าช่อดอกไม้แด่พลตำรวจตรีสารนัย คงเมือง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนางสาวทิพยาภา ถิรรุจเขมพร ผู้จัดการร้านโอบกอดรับจัดดอกไม้เพชรบูรณ์ ภรรยา และคณะกรรมการสมาพันธ์สื่อมวลชนเพชรบูรณ์ และในขณะเดียวกันก็ได้รับมอบของขวัญที่ระลึกเป็นพระศรีเทพ รุ่นมรดกโลก และผ้าคลุมกล่องทิชชู่ ที่ทำจากไอเดียผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อไว้เป็นของขวัญอวยพรปีใหม่ เสร็จแล้วจึงพูดคุยหารือและถ่ายภาพร่วมกัน ก่อนจะมีอีกคณะรอเข้าพบเพื่ออวยพรปีใหม่ด้วยเช่นกัน